ก็ตอนนั้นผมรวยไงแม่ผมยังไม่เสียตอนนี้แม่ผมเสียแล้วอะน้องผมก็ป่วยอ่ะพี่
คือมัน ไม่เอาดีๆมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
เป็นครับประกันแม่ไม่ได้หรอก
ตอนนี้ชีวิตผมยากจนมากเลยลำบากครับ
แล้วทำไมตอนนั้นทำไมมึงแลซ่าจัง
ตอนนั้นผมมีตังค์ไงแม่ผมก็อยู่อะผมก็มีตังค์
ไม่มันไม่เกี่ยวหรอกว่ามึงมีตังค์หรือมึงไม่มีตังค์ครับคือมึงพูดอย่างนี้มึงพูดมึงรวยล้นฟ้าไงมันก็ไม่ควรพูดครับเดี๋ยวกูเคกนะ
เหมือนผมล้มละลายอะตอนเนี้ยคนดู Panda X2 ด้วยนะครับ ผมจะไม่ด่าคนดูจะไม่ด่าพี่ออยอีกแล้วครับแล้วก็จะไม่ลามปามไม่ลามกใครแล้ว
ก็ดีก็ถือว่าดีถ้าโนคิดได้นะ
นั่นแหละครับ
ก็
ใช่
ไม่มีอะไรมากแล้วกันนะโนนะก็ได้ก็ไม่ขออะไรขอแค่โนแบบว่าไม่ทำอีกแล้วกันสำหรับได้แล้วให้อภัยโนและสำหรับออย
ครับพี่ ใช่ขอบคุณ
ทำโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม Panda X2 แล้วก็ทางด้านของ
คนสวย
คนสวยกลับมาแล้วค่ะค่ะเดออย่าว่าจะคนสวยหรืออะไรนะครับให้เรียกมันว่า เอ้น่ารักไง ก็วันนี้นะครับคุณดูนะก็จริงๆนะครับคุณดู EP นี้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมทำการ1-1กับมันไปแล้วนะครับคุณดูนะเป็นคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์ประมาณ 40,000 นะครับหลังจากที่ผมทำการ1-1ไปแล้ว EP ต่อไปเนี่ยจะเป็นการเจอกันตัวต่อตัวกับผมกับมันเลยนะครับแต่ว่าผมเลื่อนมาเจอเฟซนะครับคุณดูนะเมื่อ2นาทีที่แล้วนะครับคุณดูที่ผมรีก่อนมันน่าจะไม่ใช่2นาทีหรอก2นาทีป่ะ2นาทีไอโน่มันโพสนะครับคุณดูว่าผมต้องขอโทษแพนด้าและ FC ทุกคนด้วยนะครับผมคิดได้แล้วผมจะไม่ทำอีกแล้วนะครับให้อภัยผมด้วยเสียโน่โรคจิต ยังคิดว่าตัวเองเป็นเสีย ก็นี่นะครับมันก็ช่วงนี้ไอโน่มันก็โพสต์เศร้าๆนะครับคนดูนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับคนดูนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาโทรเคลียร์ไก่โน่เลยนะครับว่ามันเนี่ยเป็นอะไรหรือมันเนี่ยมีอะไรอยากจะพูดกับผมอยากจะมีอะไรขอโทษไอออยหรือเปล่านะครับคนดูนะเดี๋ยวผมทำการทักไปก่อนเลยนะครับ ตอนทำไม่คิดไอ้ห่า มันตอบแชทเหรอครับแหม เป็นไร ทำไมตอนนี้มาขอ
เฮียปากก็เหม็น
พูดอย่างนี้นะผมขอโทษครับพี่เป็นไรทำไมถึงคิดได้ตอนนี้ล่ะ ตอนทำปากโคตรดี คือตอนทำเนี่ยปากมันดีมากนะครับคุณดูนะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ อ่ะผมจะไม่ให้ใครให้อภัยนะครับผมอะถ้าอยากให้ไอ้โรคจิตมีต่อนะครับคนดูนะก็อยากผมให้คนดูคอมเมนต์เลือกเอานะครับว่าจะให้ผมไปต่อให้สุดและหยุดที่กระทืบมันแล้วก็จะให้อภัยมันนะครับแต่ว่าผมว่าผมจะไม่ให้อภัยหรอกผมไม่มีตังค์แล้ว ไม่เป็นไรครับ <coughs> ตอนนี้น้องผมก็ป่วยแม่ผมเพิ่งเสียไป มึงเวอร์ไหมเนี่ยมึงเวอร์ไหมเนี่ยเอาดีๆอย่า เล่นนะ พี่อภัยผมได้ไหมงั้นเดี๋ยวโทรไปก็ผมก็จะให้คนดูคอมเมนต์เลือกนะครับคนดูนะว่าควรให้คิดยังไงหรือว่าควรให้อภัยมันไหมนะครับคนดูนะก็ผมรู้อยู่แล้วนะครับคนดูว่าคนดูแบบหมั่นไส้มันนะครับแต่ว่ามันก็เริ่มน่าสงสารแล้วนะครับคนดูนะไป
เพราะคนดูเขาไม่กดไลค์มึงหรอกไอ้เหี้ย50,000ไลค์ไม่ถึงหรอกสักแสนไลค์อะมันถึงคนดูโง่ๆมึงอะ
ไอ้กระจอก เอ้าไอ้เหี้ยทุกคนเลื่อนดู มันเล่นแม่ง ไอ้ ชีวิต
ชีวิตมึงมีอะไรดีบ้างวะกูถาม
มันบอกว่าชีวิตมึงมีอะไรดีบ้างวะอีห้อย
พวกมึงสองคนมันก็ไร้ค่าพอแต่มึง
โอ้โห ก็เดี๋ยวผมลองโทรไปนะครับคุณดูนะ เหรอ
โหลครับพี่
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ผมขอโทษพี่ผมเสียใจผมผิดไปแล้วอ่ะ
เอาแล้วทำไมตอนมึงทำมึงไม่คิดอ่ะ
ผมแค่ชอบพี่ออยไงพี่ออยเขาสวย
ไม่ no คือตอนที่มึงทำอ่ะมึงแบบมึงพูดแบบมึงปากดีมากเลยนะมึงแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมึงไม่กลัวอะไรเลยเหมือนว่าแบบว่ามึงจะพูดกับใครก็ได้อะแบบเนี้ยคือมัน
ก็ตอนนั้นผมรวยไงแม่ผมยังไม่เสียตอนนี้แม่ผมเสียแล้วอะน้องผมก็ป่วยอ่ะพี่
ไม่เอาดีๆมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
เป็นค่าประกันแม่ไม่ได้หรอก
ตอนนี้ชีวิตผมยากจนมากเลยลำบากครับ
แล้วทำไมตอนนั้นทำไมมึงแลซ่าจัง
ตอนนั้นผมมีตังค์ไงแม่ผมก็อยู่อะผมก็มีตังค์
ไม่มันไม่เกี่ยวหรอกว่ามึงมีตังค์หรือมึงไม่มีตังค์ครับคือมึงพูดอย่างนี้มึงพูดมึงรวยล้นฟ้าไงมันก็ไม่ควรพูดครับเดี๋ยวกูเคกนะ
เหมือนผมล้มละลายอะตอนเนี้ย
ไอ้โน่มึง อ่ะกูถามมึงตรงๆเลยตอนนั้นอ่ะมึงรวยจริงไหมอ่ะกูถามจริง
รวยจริงพี่
แล้วมึงไปทำอะไรมารวยอ่ะมึงไปเอาเงินมาจากไหน
ตอน แม่ผมน่าจะแบบเล่นบาคาร่าแม่ก็รับเว็บอะแต่ตอนนี้แบบ มันล้มละลายอะพี่ไม่มีตังค์อะตอนนี้บ้านก็จะโดนยึดเลยตอนเนี้ย
แม่บ้านราคาอะไร
วันราคา16 ล้านพี่
ปัญญาอ่อน เอาดีๆผมจะให้มันพูดดีๆนะไอ้เหี้ยนี่ปัญญาอ่อนโน่
ครับ
มึงจะติดเล่นดีเอาดีๆมึงเป็นอะไรเนี่ยแล้วมึงอยู่ดีมึงมาขอโทษทำไม
ผมไม่ได้ติดเล่นนะผมมาขอโทษพี่ออยแล้ว
มึงมาขอโทษไม่มึงขอโทษออยคนเดียวไม่ได้นะมึง
ก็มาขอโทษ FC ด้วย
ไม่โน่มึงฟังมึงจะขอโทษออยคนเดียวไม่ได้นะมึงต้องขอโทษคนดูด้วย
ผมขอโทษแล้วครับ
ไม่ถ้ามึงขอโทษคนดูแล้วถ้าคลิปเนี้ยลงไปแล้วคนดูให้อภัยกูจะไม่ไปบ้านมึงโอเคไหมแต่ถ้าคนดูเขาแบบว่าเขาไม่ยอมมึงทำอย่างนี้เขาคิดว่ามึงแบบว่าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จก็เจอกันถึงบ้านโอเคไหม
ไม่พี่น่าจะไม่เจอผมแล้วผมน่าจะได้นอนข้างถนนขอทานอะ บ้านผมโดนยึดอะพี่
แค่คนดูเขาน่าจะแบบว่าแค่ให้เห็นกูเตะปากมึงเขาก็พอใจแล้วหรือเปล่า
โอ้พี่ผมไม่มีปัญญาสู้พี่หรอกตอนนี้
ไม่โน่อันนี้ด้าพูดแบบว่าด้าก็เป็นห่วงโน่ไงเอาจริงด้าก็ไม่ได้อะไรกับโน่หรอกแต่ว่าคือเข้าใจไหมคือแบบ FC ออยมันหนาแน่นอ่ะโน่ก็ต้องทำใจแค่นั้นแหละ
ใช่ครับเขามาเม้นด่าผมเต็มเลยผมผิดไปแล้วอ่ะ
ไหนมีไหมมีเมนด่าไหม
โอ้เยอะมากพี่200กว่าเม้นต์อ่ะ
หยุดขออวยพรให้คนโพสต์ขอให้แม่มึงคาเตียงเพราะพ่อมึง กับแม่มึงจนมาแล้วขอให้มึงได้ผัวเป็นหมาขอให้ติดเอดส์ติดโควิดโอ้โห
ตอนนี้แม่ผมก็เสียสมใจที่เขาแช่งแล้วอ่ะ
โอ้โหแล้วคนดูเขาด่าขนาดนี้เลยเนี่ย
คนดูเขาน่าจะรักพี่ออยมากอะแต่ผมก็รักพี่ออยไม่แพ้คนดูนะพี่
โอ้โหโปรไฟล์อ่ะคนหรือเฮียคะไอ้หน้าขยะโอ้โหขนาดนี้เลยเนี่ยโน่
ใช่ครับผมผิดไปแล้วตอนนี้ผมสำนึกได้แล้ว
โอ้โหมันเอาไม่โน่แล้วมันไปเอารูปโน่ไปทำอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเป็นรูปพระเท่าเต่าอะไรเนี่ยเป็นรูปควายเนี่ยโน่กินหญ้าอยู่นะเห็นป่ะ
ไม่รู้อะ ตอนนี้ผมไม่มีอารมณ์อะผมไม่กล้าไปด่าคนดูไม่กล้าโพสอะไรแล้วนอกจากขอโทษแต่ตอนนี้
โน่เอ้ยตอนโน่ทำโน่ไม่คิดเนาะเนี่ย
ใช่พี่ผมสำนึกได้แล้วอะให้อภัยผมเถอะ
ไม่อันนี้ด้าคิดเองไม่ได้ไงเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวด้าไงเข้าใจปะคือมันเป็นตัวออยแล้วก็คนดูไงเข้าใจไหม
แต่ผมก็ไปด่าคนดูไว้เยอะอะโอ้
คืออะ โน่ก็ได้รับผลกรรมที่โน่ทำแล้วนะคือแบบโน่ก็รู้ว่าพลังคนดูเนี่ยมันโหดแล้วมันเป็นเด็กแบบเด็กอะไรเด็กช่องแพนด้าเฮ้ยเด็กช่องแพนด้ามีแต่ตัวจี๊ดจี๊ดโน่ก็รู้แล้วโน่มาทำอย่างเงี้ยเป็นยังไงล่ะนั่นน่ะ
ใช่ ใช่ ตอนนี้น้องผมก็ป่วยอะตอนเนี้ยเงินรักษาก็ไม่มี
ดีแล้ว ไม่ค่ารักษาอะไร
ค่ารักษาโอ้โหผ่าตัดก็น่าจะเป็นหมื่นเป็นแสนนะพี่ น้องผมวันนั้นน่าจะแบบไปเล่นกับเพื่อนแล้วโดนเพื่อนผลักล้ม
ไม่น้องเองคนไหนส่งรูปพอส่งรูปให้ดูได้ปะในแชทอะ
น้องผมมันก็เป็นเด็กเกรียนเหมือนผมอะพี่
ไม่พอส่งรูปให้ดูได้ปะ
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมหารูปมันก่อน
โอเค
พี่ไปเบอร์หน้าด้วยนะพี่
ได้
ผมไม่อยากให้น้องผมมันแบบ อันเนี้ย
ทรงเดียวกันเลยอีดอก
ตอนนี้น้องผมมันก็เข้าโรงพยาบาลอยู่อะพี่
เหี้ย น้องมึงผ่าตัดเอดนี่
โหพี่มันไม่ตลกนะพี่ออย
<laughs> ออยเนี่ยออยฟังออยให้อภัยมันนะ
เออออยให้อภัยผมได้ไหม
ไม่ให้
อ่ะผม น่ะ
อ๋อไม่คือตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
บอกแล้วด้าไม่ได้อะไรนะด้าไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้ด้าไม่ได้โกรธโน่แล้วนะคือตอนนี้ขึ้นอยู่กับออยแล้วก็คนดูนะโน่คือด้าไม่มีอะไรจะต้องพูดแล้ว
เอาจริงๆลำพังค่าเน็ตกูยังไม่มีจ่ายเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะตัดเน็ตยึดบ้านยึดทุกอย่าง
บ้านมีสมบัติอะไรบ้างเนี่ยบ้านมีสมบัติอะไรบ้าง
ผมก็น่าจะเป็นขอทาน เดี๋ยวจะโถขี้อะตอนเนี้ยโถห้องน้ำ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
เอาเป็นว่าโน่คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอแค่โน่สำนึกผิดจริงๆแล้วก็คนดูเขาน่าจะให้อภัยแหละด้าก็ไม่รู้ว่าคนดูเขาจะให้อภัยไหมแต่ว่าด้าไม่ได้คิดอะไรแล้วนะ
ครับพี่
คือ เอาตรงๆอ่ะ ถามว่าแบบอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้อะไรหรอกเพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่าโน่ถ้าโน่ไปทำกับผู้หญิงคนอื่นอีกแล้วเขาแบบเป็นคนที่มันแบบพวกรุ่นใหญ่อ่ะพวกนักเลงอ่ะแล้วเขาไปกระทืบโน่ทำไงอ่ะ
ผมไม่ทำแล้วพี่ผมสำนึกแล้ว
ไม่คนที่เดือดร้อนไม่ใช่มึงนะเว้ยอาจจะเป็นพ่อกับแม่มึงนะเว้ยเอาจริง
แม่ผมไม่อยู่แล้วพี่
พ่อมึงไงอีดอก
โหพี่ก็พูดแรงเกินพ่อผมก็รักเขาอะเขาก็ทำงานหาเงินเก็บเงินมาใช้หนี้ตอนนี้มันชีวิตมันน่าเศร้านะเลยพี่
เป็นอะไรอะ เสียใจเหรอ
ชีวิตมันน่าเศร้านะเลย
เฮ้ย มันน่าสงสาร
ในตอนผมทำผมก็ไม่คิดไง
ไม่โน่เอาตรงนะด้าว่าโน่ขายขำแล้วตอนนี้โน่กวนตีนแล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องเนี้ย
ไม่ขายขำครับ
มันกวนตีน
พี่ ไม่ได้เจอผมแน่นอนต่อจากเนี้ยผมอาจจะไม่ได้เล่นเฟซเล่นอะไรเลย
ไม่เอา อ่ะ ไม่โน่อันนี้ถ้าโน่สำนึกผิดจริงก็ให้คนดูเขาประมวลผลเอาเองแล้วกันนะโน่นะ
แต่ผมก็ฝากขอโทษคนดูพี่ด้วยนะครับ
มึงพูดแบบพูดเลยพูดตอนนี้เลยว่ามึงขอโทษคนดูอ่ะมึงพูดไป
ที่ผมทำ ผมขอโทษคนดู Panda X2 ด้วยนะครับ ผมจะไม่ด่าคนดูจะไม่ด่าพี่ออยอีกแล้วครับแล้วก็จะไม่ลามปามไม่ลามกใครแล้ว
ก็ดีก็ถือว่าดีถ้าโน่คิดได้นะ
นั่นนะครับ
ก็
ใช่
ไม่มีอะไรมากแล้วกันนะโน่นะก็ได้ก็ไม่ขออะไรขอแค่โน่แบบว่าไม่ทำอีกแล้วกันสำหรับได้แล้วให้อภัยโน่แล้วสำหรับออย
ครับพี่ ใช่ขอบคุณมากครับพี่
ออยให้อภัยไหมออยให้อภัยนะครับตอนนี้เหลือแค่คนดูโน่เหลือแค่คนดูเท่านั้น โอเคไหม
ครับพี่ คนดูก็อย่ามาบ้านผมเลยนะ
เอาเป็นว่า
บ้านผมไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะตอนเนี้ย
โน่ฟังหน้านะคือตอนเนี้ย
ครับ
<coughs> เหลือแค่คนดูโน่รอเคลียร์คนดูอย่างเดียวโอเคไหม
โอเคครับพี่
เพราะว่าด้าต้องฟังคนดูด้าโอเคป่ะ
ครับผม
โอเคงั้นก็วันนี้ไม่มีอะไรแม้ก็ ขอโทษโน่ด้วยที่แบบว่าชอบด่าว่าไอ้หน้าสิวไอ้หน้าปวกอะไรอะที่คนดูไปด่า
ไม่เป็นไรพี่ผมไปลามปามก่อนครับไม่เป็นไร
ที่คนดูสาปแช่ง ก็ดีแล้วไม่ใช่ก็มันก็ไม่ควรที่คนดูสาปแช่งอะ
ฮะ ใช่ครับตอนนี้แม่ผมก็เพิ่งเสียครับก็อย่าด่ากันเลยนะครับ
คนดูเขาก็แช่งแรงไป ก็สงสารมันหน่อยนะครับคนดูนะก็ด้าก็พูดได้เท่านี้นะครับคนดูนะก็ อย่าลืมไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ RIP ใครนะแม่ชื่ออะไรเนี่ย
แม่ชื่อบุญแม่ชื่อบุญมีครับ
ไอโนโนอย่าขายคำเดี๋ยวคนเนี่ยเรียบร้อยคนดูแม่ไปแล้วเรียบร้อยแม่ชื่อบุญมี
ไม่แม่ชื่ อบุญมีครับบุญมีศรีสุขครับ
คนจบนะคนดูนะก็คนดูคิดเอาเองแล้วกันมันยังกวนตีนในวินาทีสุดท้ายนะครับ
ผมไม่ได้กวนตีนครับอันนี้คือเรื่องจริงครับดูหน้าน้องผมด้วยครับหน้าน้องผมก็เข้าโรงพยาบาล
อ่า
อาการหนักเข้าICU
อ่า อ่า
ใช่ครับ
ใช่ฮะโอเคก็โน่ด้าก็ไม่ขออะไรมากขอให้โน่แบบว่าพูดขอโทษออยแบบว่าจริงใจจากใจโน่เลยอะโน่พูดให้ด้าหน่อย
ครับผม ผมขอโทษพี่ออยด้วยนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
ออยให้อภัยมันไหม
ให้อภัยผมด้วยนะ
ให้
ขอบคุณมากครับพี่ออย
เห็นหน้าสิ
เอาพี่จะด่าผมเลยชีวิตผมมันย่ำยีมากตอนนี้
อยากเล่นโอเค
ก็พอแล้วออยกับด้าไม่เอาอะไรแล้วก็เหลือแค่คนดูนะครับคนดูก็ใครคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับคนดูนะก็ งั้นเท่านี้นะพี่ไปคุยคนดูแล้ว
โอเคครับพี่
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคนดูนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคนดูนะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับให้คิดยังไงกับไอเซียโน่ก็คอมเมนต์ไว้ได้ให้ด้านล่างด้วยนะครับคนดูสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ